ก็ทุกยุคทุกสมัยก็อยากจะรู้ว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็เกิดศาสตร์ของการพยากรณ์ต่างๆ มากมายก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วดวงเนี่ยที่จริงเนี่ยเชื่อถือได้ไหมควรจะไปดูไหม เป็นการตอบในมุมมองของผมแล้วกัน โดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อไหมก็ต้องตอบว่าเชื่อว่าศาสตร์แห่งการพยากรณ์เนี่ยเราสามารถพยากรณ์ได้จริงนะใครเกิดเดือนไหนอะไรยังไงเนี่ยมีผังชะตาที่จะไปทางไหน ผมเชื่อว่าเราสามารถพยากรณ์ได้ เราควรจะเชื่อแล้วดำเนินไปตามนั้นไหมก็ต้องตอบว่าไม่ผมมองว่าการพยากรณ์หรือที่เราเรียกว่ากรรมเก่าเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยส่งให้เราได้มาเกิดในสภาพปัจจุบัน อย่างเช่น ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สิ่งมีชีวิตบางอย่างอาจจะทำกรรมไม่ดี ก็ไม่สามารถเกิดเป็นมนุษย์ได้ ต้องไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่อะไรแบบนั้น ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับกรรมเก่าอาจจะส่งเรามาอยู่ในรถ second hand third hand fourth hand อยู่บนถนนทุรกันดารอยู่ในวิ่งกำลังวิ่งจะตกหน้าผาอยู่ แต่ที่บอกว่าผมไม่เชื่อเรื่องของ การคล้อยตามคือยังเชื่อว่าการทำกรรมใหม่เนี่ยมันมีอิทธิพลมากกันเยอะ ถ้าจะเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกรรมเก่าอาจจะมีผลต่อเราเนี่ยอาจจะสักไม่ถึง 5% เนี่ย 2-3% เท่านั้นเองที่เหลืออีกกว่า 90% เนี่ยเป็นเรื่องของกรรมใหม่ทั้งหมดเลย กรรมเก่าส่งคุณมาเกิดในรถ fourth hand กำลังวิ่งตกเหว แต่กรรมใหม่เนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะเหยียบเบรกได้นะ ดังนั้นการดูดวงเนี่ยอีกมุมหนึ่งผมกลับยังมองว่าเป็นเหมือนการลดทอนความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ในความสามารถของตัวเอง ในศักยภาพความเป็นมนุษย์ หรือถ้าจะให้แรงๆหน่อยเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเราดูถูกตัวเองกันเลยทีเดียว เพราะต่อให้คุณตัดสินใจไปดูดวงจะด้วยไปให้สบายใจวิ่งไปดูดวงกับหมอดูด้วยเพียงเพราะเขาว่าดีเขาว่าดังเขาว่าแม่นดังนั้นผมไม่เชื่อเรื่องของว่าที่จริงฉันก็มั่นใจ 60% 70% นะแต่ว่าที่เหลือก็มันยังไม่รู้ก็ไปดูดูบ้างที่จริงผมไม่เชื่อเรื่องตัวเลขพวกนั้นเลยผมไม่เชื่อว่ามี 50-50 60-40 ผมเชื่อว่ามีแต่100กับ0เมื่อใดที่คุณตัดสินใจไปดูดวงนั่นคือคุณละทิ้งความเชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นมนุษย์ของคุณละคุณดูถูกตัวคุณเองละ ใกล้สิ้นปีเช่นนี้นะครับปีใหม่แล้วก็มักจะนิยมที่จะวางแผนอนาคตนะก็อยากจะฝากว่าการวางแผนอนาคตเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการดูดวงแต่เรื่องของการที่เราจะพยายามชนะดวงของเราต่างหากซึ่งการชนะดวงก็คือการที่เราออกจากเกมกระดานนั้นดวงกรรมเก่าส่งมาเหมือนเราส่งเราไปอยู่ในผังเกมกระดานหนึ่งแต่ถ้าเราจะสามารถ control เกมกระดานนี้ได้เราต้องออกมาเป็นผู้ดูอยู่นอกกระดานซึ่งการเป็นผู้ดูได้ก็คือการเจริญสติการเจริญสติจะทำให้เรามีความรู้ที่ถูกต้องมีความเข้าใจจริงที่ถูกต้องคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนซึ่งก็คือการที่เราไปยึดว่าตัวเราอยู่ในกระดานนั้นหลุดออกมาอยู่เป็นผู้ดูผู้รู้หรือที่เรียกว่าผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ได้นอกกระดานพอเราเป็นผู้ดูผู้รู้อยู่นอกกระดานเราสามารถ control หมากกระดานนี้ได้นะครับก็สิ้นปีนี้ก็อยากจะฝากว่า เรา กำหนดดวงของเราเองได้ นะด้วยการเจริญสติครับเมื่อใดที่คุณตัดสินใจไปดูดวงนั่นคือคุณละทิ้งความเชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นมนุษย์ของคุณละ